Thai GL จะเรียกได้ยั
จะเรียกได้ยั
ง
ง
มาอีกเพลงหนึ่งของเป็น OST ของใจซ่อนรักนะคะชื่อเพลงว่าสุดท้ายฉันก็เจ็บ
อืม โอ้แค่ชื่อเพลง
แค่ชื่อเพลงก็รู้แล้วว่า
เออ
คือเรา react เพลงที่น่ารักแล้วเนาะ
ไปแล้วเรียบร้อย
ทีนี้มาถึงเพลงที่น่าจะเป็นส่วนใหญ่ของเรื่อง ที่น่าจะใช้เพลงนี้เป็นส่วนใหญ่
เออ
ของเรื่องก็คือ
แล้วคือร้องโดยพี่หมอฟารดาของเราเลยเพราะงั้น้ก็คือรู้เลยตั้งแต่ชื่อเพลงว่าสุดท้ายฉันก็เจ็บ
โอ ฉันก็เจ็บ
ก็นี่ไงเห็นไหมบอกแล้
ก็บอกแล้วว่ายังไงพี่หมอก็เจ็บ
วบอกแล้ว
ทุกคนต้องฝึกร้องเพลงนี้เพราะว่าจะได้ฟังตลอดทั้งเรื่อง
โอ้โห
ก็ไปดูกันว่ามันจะขมแค่ไหน
แล้ว MV จะเป็นยังไงเอาไปดูกัน
เออ
ไป
ไป
โอ้โหขึ้นเนื้อเพลงมาเมโลดี้ก็รู้ละ
โอ้โห
อุ้ยอันนี้มันต่อจากอันนี้ที่แล้วปะ
เออ
ก็ทำเพลงที่
มัน
ใช่ใช่ที่
แล้ว
ซีนเดียวกัน
แบบว่าใช่
ซีนสุดท้ายกับซีนแรก
ตายแล้ว
อุ้ยเขามีเรื่องราวเว้ย
เดี๋ยวนะ
คนมันมีหัวใจ
โอ้โหพี่
อุ้ยเสียงดี
ยิ่งได้มองเห็นเธอภาพเดิมก็ยิ่งวนซ้ำ
แต่ใดๆคือหลิงหลิงสวยมาก
ในวันที่เรารักกัน
เราร้องเพลงได้สวยขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ก็ยัง
โอ้
โอ้โห
ภาพเธอไป
โอ้โห
ใจที่เจ็บวันนั้นก็ยังไม่ไหว
สุดจะยื้อ
โอ้ยแล้ว เพื่อนเขาก็
ไม่ใช่
เลยทำเธอ
ร้องไห้ด้วย
ไม่ใช่อะไรอ่ะไม่ใช่เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ให้เสียใจ ทั้งที่ก็ทนฝืน
โอ้โหแก
อุ้ยฉากนี้เดินเดิน
น้ำตา
ไม่เห็นไปเลยเป็นอ่ะเออ
เป็นทานอากาศ
เกลียด
ฉากแรกที่เจอปะที่พี่ซูซี่เดินนำ
น่าจะยัง
เราปฏิบัติต่อเรื่อง
มา
จะทำตอกย้ำให้เธอช้ำ
ละ
อันนี้ซีนเดียวกันชุดเดิม
ทุกที อยากจะหนี
อุ้ยสายตาดูแบบแข็ง
แต่ก็เหมือนเดินวน
ก็แบบเหมือนจะไม่แคร์แต่ข้างในก็
ไม่เคย ไปไหน
แตกสลาย
สุดท้ายฉันก็ต้องเจ็บรักก็ต้องคอยเก็บแต่จากไปก็ทำไม่ได้
โอ้ยรักต้องคอยเก็บ
ใจต้องฝืนที่มีอยู่ฝืนทนแทบไม่ไหวทรมานเมื่อเธอมีน้ำตา
อยากเดินจากไปยังทำไม่ได้ โอ้
ยิ่งเธอเจ็บ
เธอร้องไห้ฉันก็เจ็บ
เท่าไร ข้างในหัวใจ
เฮ้ยเขาล้มในลิฟต์เลยอ่ะ
ฉันยิ่งอ่อนล้า
โอ้ยอ๋อเมื่อกี้เราจะ
คนไปนั่งเลยอ่ะ
ไม่
ที่ทำตาแข็งๆก็คือล้มลงไปเลย
ติดอยู่ในลิฟต์พี่หมออ่ะ
พี่หมอกดทุกชั้นเลย
10 20 30 40เดียว
แต่ไม่เคยทำได้จริงๆสักที
เดี๋ยวมันจะเศร้าเกิน
แล้วที่อยู่ในมูดแบบ ตลอดเวลาตาแบบคลอหน่วยตลอดเวลา
เป็นแบบเขาเรียกอะไรแข็งนอกอ่อนในอ่ะพี่หมออ่ะ
โอ้ยอันนี้ที่
อาจดูว่าไม่รักไม่เป็นอะไร
ดูกับน้อง MV ที่แล้ว
แต่ความจริงข้างในใจทุกครั้งที่
ของแทนใจไหม
แต่ต้องนอนดูคนเดียว
ทำร้าย
น้ำตาแม
ฉันก็ยิ่ง
<laughs> คิดดูว่าต้อง
วเลยอ่ะ
เนี่ยทุกครั้งที่
นอนดูคนเดียว
ใจ
ทำลายฉันยิ่งปวดร้าว
เจ็บจนเกินจะพูดมัน ยิ่งมองเธอเสียใจฉันก็ยิ่งพัง
โอ้ยยิ่งเธอเสียใจฉันก็ยิ่งพัง
เนี่ย
พยายามลบคืนวัน
ทางไหนก็เจ็บ
ลบภาพที่เคยรักมันยิ่งกลับทำไม่ได้
ใช่ เมินเขาเราก็เจ็บ ทำเขาเสียใจเราก็เจ็บ
ก็รักกันมากเลยอ่ะ
ใช่
เขาคบกันกี่ปีวะรู้อ่ะ
ก็ยังจะทำตอกย้
ก็ช่วง ระยะเวลาเรียน
ให้เธอช้ำ
โห
ก็นานอยู่นะ
ทุกที อยากจะหนี
ใจจะขาดอ่ะ
เดินวน
ไหมบอกแล้วทีมพี่หมอมันเจ็บ
ไม่เคย ไปไหน
แต่สุดท้ายพี่ก็เจ็บไหม
สุดท้ายฉันก็ต้องเจ็บ
ก็เจ็บไงเราไม่สงสารพี่หมอ
ดูดิ
ก็ต้องคอยเก็บ
หรอก
สงสารแต่ก็ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วก็รักกันไปเลยไง
จากไปก็ทำไม่ได้
เขาจะเด็ก
ใจต้องซ่อนรักที่มีอยู่ฝืนทนแทบไม่
โอ้ย โอ
โอ้ยพูดอะ
ไหว
้
ไรอ่ะ
ทรมานเมื่อเธอมีน้ำตา
ยอยากดูซีนนี้เลยอ่ะ
แต่ต้องพูดแรงแน่เลยอ่ะ
ยิ่งเธอ
จริง
อืมโอ้โหก็ดูน้องเออร้องขนาดนั้น
เจ็บ เท่า ไร ข้างในหัวใจ
แต่ก็ร้องเถอะ
ฉันยิ่งอ่อนล้า
ใช่พี่หมอนก็ร้องก็บอกแล้วว่ายังไงก็เจ็บ
โอ้แล้วก็แอบร้องไห้คนเดียวงี้
ห้ามจะไม่รัก
อืม
โอ้ยน้องโอ้
น้ำตาบอกลา
โห
เหมือนแบบซีนแรกที่พี่หมอเสียใจ
แต่ไม่เคยทำได้จริงๆสักที
ใช่ เห็นไหมก็ร้องเหมือนกัน โอ้โห
เออรักพี่หมอเหมือนเดิมนะ
อ่ะพี่ออกหมอบ้างนะคะอ๋อ
กองนี้คือต้องใช้แบบน้ำแข็งประคบ
อย่าไป
อย่าไป
อย่าไปได้ไหมวะ
กลับมา กลับมา อ่ะ
โอ้ โอ้โห
โอ๊ย
อุ้ยอันนี้ซีนที่ไปเช็ดตัวให้เมื่อกี้ปะเนี่ย
น่ารักอะ
ซีนน่ารักก็
ทั้งวันเลย
ซอยแบบเขาเรียกอะไรน่ารักก็น่ารักแบบสุดๆอะแต่เจ็บก็คือโอ้โหปางตาย
โอ้โหดูดิ
จะทำตอกย้ำให้เธอช้ำทุกทีอยากจะหนี
โอ้ ย
สวยเนาะ
แต่ก็เหมือนเดินวนไม่เคย
เขาเรียกว่าวนลูป
ไปไหน
ออกไปจากชีวิตฉัน
สุดท้ายฉันก็ต้องเจ็บรักก็
อันนี้ไงซีนที่
ซีน
ต้องคอยเก็บ
เข่าไหม้น้อง
ที่น้องเอิญ
จากไปก็ทำไม่ได้
ตัวแดง
อืม
ใจต้องซ่อนรักที่มีอยู่ฝืนทนแทบไม่ไหวทรมานเมื่อเธอมีน้ำตา
โอ้ ยลูก
ยิ่งเธอเจ็บเท่าไร ข้างในหัวใจ
โอ้ยแสดงว่า
อันนี้ต้องมีการแบบประชดอะไรกันสักอย่าง
เออแสดงว่าคุยโทรศัพท์ต่อหน้าเราแล้วก็ประชดเลยเขาก็ดึงออกเลยอุ้ยพี่หมอทำหน้าแบบนี้
เออ
แต่น้ำตาคลอนะ
แต่ไม่เคย
เอาก็
ใช่
ทำได้
บอกว่าลึก
ก็ชีสู้อยู่ไง
จริงๆสักที
ๆก็บอกว่าถ้าทำ
ชีต้องทำเป็นแข็ง
ใช่ทำเธอเจ็บพี่ก็เจ็บเนี่ย เรา
คนอย่างฉันอะไรอ่ะ
ทุกคนพยายามแกะปากว่าเราจะพูดอะไร
ใส่เสียงมาได้ไหม
เออ
รอดูในซีรีส์
อ๋อ
เออ
ดิเออ อันนี้สุดท้ายฉันก็เจ็บ
ฉันใช่ฉันก็เจ็บ
หลิงหลิงคอง
ใจซ่อนรัก
เออ
ใจซ่อนรัก
พยายามเราพยายามอ่านปากทุกสิ่ง
ก็ ไม่รู้ว่าแบบมีใครคิดเหมือนกันไหมแบบ
เออ มีใครรู้ไหมว่าเขาพูดอะไร
เสียงพี่หลิงหลิงอะฟังแล้วเหมือนแบบ แล้วเพลงประกอบละครสมัยก่อนอะ
โอ
ที่แบบช่อง7ช่อง3เมื่อก่อนอะไม่รู้ว่าด้วยเนื้อเสียงด้วยวิธี
อืม
อ๋อฮะอ๋อฮะ
ร้องด้วยเนื้อเพลงด้วย
เสียงเขานุ่มมากเลยเนาะ
ใช่
เออช่วงแบบเราเด็กๆอ่ะแล้วเราดูละครเออ
เออใช่ มันเหมือนนึกย้อนคิดไปถึงตรงนั้นหุยเลยนะอะไรอย่างงี้
เออ
อืมเล่นเองแสดงเองร้องเอง
ร้องเอง
ซึ่ง
ทำทุก
เออ
เขาเรียกว่ายิ่งร้องเองจะยิ่งแล้วตัวของหลิงหลิงอ่ะคือพี่หมอใช่ไหมก็คือถ่ายทอดอารมณ์มาแบบใช่ไหมล่ะ
อย่าง โอ้จริงว่ะพี่เขาคงอินมากเลยเนาะหมายถึงว่าเขาก็เล่นมาบทฟาราดาแล้วเขาก็
ใช่ ใช่ฟาราดาด้วย
แล้วก็มาร้อง
แบบมาร้องเพลงนี้
มาร้องเพลงประกอบเองด้วย
เพลง ฉันว่านะเขาเอาเพลงนี้มาให้ ให้กำลังใจแม่พี่หมอ
อ๋อ
ทั้งหมดทั้งมวล
อ๋อให้ทีมพี่หมอคือสู้ขึ้นมาหน่อย
เพราะว่า เพราะว่าส่วนมากก็คือจะโดนแม่น้องเอิญหยุ่มเป็นส่วนใหญ่ก็เลย
เออ โดน
เพราะว่าสู้ไม่ได้
เอาเพลงนี้ เอาเพลงมาสู้
เอะอะโดนสวบเอะอะโดนสวบ
อุ้ยแต่ก็จริงนะด้วยฐานะแม่น้องเอิญเราดู
อ่า
เรา
สงสารพี่หมอบ้างไหม
ดู เออเราก็รู้สึกว่าสงสารสุดท้ายฉันก็เจ็บแต่
ใช่ไหม อ่า ใช่
มันก็เออก็นี่ก็รู้ว่าเจ็บไงก็เลย
ก็เลยอยากจะไม่ให้เจ็บเงี้ยเหรอ
ก็ต้องหยุดและรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ต้องแก้แค้นแล้ว
ไป EP 8 เลย
เออไปจบเลย EP 8
ปะเอ้ย
มันไม่ได้มัน
เนี่ยเราต้องฝึกลองไว้เพราะเราน่าจะได้ฟังบ่อยเพลงนี้
เขาเรียกว่าอะไร เส้นทางความรัก
สุดท้ายฉันก็ต้องเจ็บถ้าฉันต้องเก็บ
ต้องเจ็บถ้ายังต้องเจ็บเอออะ
เนี่ยมันแบบ
งงไปหมดละ
อ้าวเนี่ย
ก็ไม่เข้า
เออ
พอมาฟังอย่างเงี้ยก็เลยยิ่งแบบว่าเนี่ยพี่หมอก็แบบยิ่งคือไม่ว่าจะทำอะไรไปก็เจ็บไง
ใช
เราก็ไม่ต้องทำอะไร
่
ก็ไม่ต้องถามว่าหยุด
แล้วก็รักไปเลย
ไม่ถ้าไม่อย่าง
ก็รักไป
ก็ยอม
นั้นอ่ะ
เลย
ไปเลย
เขาเรียกอะไรอะหนทางการรักกันมันง่ายเกินมันก็จะ
เออ
เดี๋ยวมันจบใน EP
เดี๋ยวมันจะ EP
เออ
แรก
แรกหนึ่งใจซ่อนรักหนึ่ง EP อวสาน
หนึ่งปุ๊บเอ็นแล้ว เออมันเออ
จบเลย
อืม
มันไม่ได
อุ้ย้แต่อยากดูมากเลยอ่ะแบบเหมือนยิ่งเห็นฉากแบบอ่ะอย่างฉากแรกที่เขาเดินมาเจอกันที่พี่หมอตอนแรก
อืม
อืม
ยิ้มอยู่เลยแล้วพอเสร็จหันมาเจอน้องเอิร์ธปุ๊บตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าคือจะเป็นไงต่อ
อ่า
อ่า
แต่พอเสร็จปุ๊บก็รู้ว่าเออเขาเดินผ่านไปเลย
เออผ่านเป็นอากาศธาตุ
ซึ่งน้องเอิญน่าจะ งอซึ่งพี่จำได้ในนิยายมันเหมือนจะแบบว่าพอเขารู้ว่าเขาต้องถ่ายกับเอิญอ่ะ
เออ อืม อืม
เขาก็ปฏิเสธเลย
ใช่ใช่ใช่ถ้าในนิยายก็
ใช
หรอ
คือเพ่ราะเขาต้องถ่ายเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์
เขาต้องถ่ายอะไรด้วยกันหรอ
มันเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เออเป็นพรีเซนเตอร์โรงพยาบาล
เพราะว่า ใช่เพราะว่า เออน้องเป็นดาราใช่ไหมแล้วก็โรงพยาบาล
อ่า
ดาราสาวท่านหนึ่ง
ต้องการที่จะเออ
ใช่แล้วพี่ก็เป็น
เกี่ยวกับความงามอ่ะ
เจ้าของพี่เป็นลูกเขาลูก
อ๋
ใช
เจ้าของ
่
แล้ว
อเป็นเกี่ยวกับความงามก็
เออ
ใช
เลยต้องเป็นพรี
ใช่ก็ต้
่
เซนเตอ
องการแบบ
ใช่แล้ว
ร์
แบรนด์แอมบาสเดอร์
ทีเนี้ย เขาต้องถ่ายคู่กันแต่ว่าตอนแรกเขายังไม่รู้ว่าดาราที่ต้องถ่ายคู่อะคือใคร
โอ้
ถูกใช่
เห็นไหมพี่หมอหนีไม่พ้นหรอก
แล้วพอ เขารู้ว่ามันเป็นน้องอ่ะเขาก็ bye bye เลยเขาก็ไปเลย
ใช่ไม่ทำ
น่าจะซีนมันแล้วก็ต่อมาเป็นซีนที่เถียงกันในลิฟต์เมื่อกี้แหละ
อืม
ที่เหมือนพี่หมอก็น่าจะตัด
อ๋อเพราะเป็นชุดเดียวกัน
พี่หมอก็น่าจะตัดน้องก็
จบแล้วตอนเนี้ยจบ
แบบ
เออเออเออใจ
แล้ว
มาเอา EP แรก
เรารัก
EP แรกเสร็จแล้วพอเข้าลิฟต์ไปแกก็สุดเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเหมือนน่าจะเป็นการ
<laughs> อ๋อ เออ
เออ
กลับมาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่เลิกกันไป
ใช่
อ่ะไหนลองเดาจากดัก MV สิ
พอแล้วเอาไว้
อันนี้ไง EP หนึ่งจบแล้ว
เอาเออเอาไว้
อ๋อจบอ่ะ EP สองเป็นไงต่อ
เอาไว้ไปดูเอาไว้ไปดูมันเดี๋ยวมันไม่
ไม่เดาแล้ว
สองเป็น
หนุก
เผื่อเดาผิดเออ
ไงต่อ อ๋อ
เออ
แต่ว่าทุกคน
ก็สนุกไงเดาจาก MV อยากรู้ว่ามันจะไปสุดแค่ไหน
เดาขนาดไหนเราอ่านทุกอันเลยเออ
อ่านปาก
อ่านปาก
เออ
อ่านปากใครรู้ว่าเขาพูดอะไร
สุดๆไม่แล้วฉันรู้เลยว่า
รวม
บ้าง
คำพูดต้องน้ำเน่ามากแน่แต่ละอันแต่ละส่วนแต่ละ
หัว เออก็ละครนะเธอ
อุ้ยแต่ว่าเ
อัน
ละครไทย
ห็นตัวอย่างอันนึงที่บอกว่าอะไรนะ
อ่า
อืม
เธอเสียฉันไปนานแล้วค่ะ
อ่าใช่เฮ้ยมันมีคำนี้ในนิยายอยู่ว่าแบบใช่เสียไปนานแล้วตั้งแต่วัน
หรอ อ่าเสียฉันไปนานแล้ว มันก็จะเป็น
อุ้ยพี่หม
นั้นน่ะ
คำประเภทแบบว่า
อ
ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วฉันไม่ใช่พี่หมอของเธออะไร
ใช่ แล้ว
แล้วจะกลับมาทำไมล่ะ
พวกนี้
แล้วช่องสามเอามาทำอ่ะ
ก็น้องกลับมาเอง
เอา
หมายถึงว่าพี่หมอไง
เออ พี่หมอไม่ได้กราบพี่หมอไม่
ก็เสียไปแล้วไม่ใช่หรอก็ไปเลย
ก็น้องมาง้อไง
เออ
เลยฉันจะโดนรถชนก็ไม่ต้องยุ่งกับฉันให้รถชมเลย
เออน่ะ พี่หมอเดินไปแล้ว
เอาหัวจะโขกก็ไม่ต้อง
เออหัวจะโขกก็ไม่ต้องเอามือมา
เออ
สุดท้ายฉันก็ต้องเจ็บ
มึงเจ็บนะก็มึงคอยเก็บ
โอ้ยหนักอ่ะนี่ขนาดยังไม่
เออ
on นะนี่แค่ MV เรายังตีกันขนาดนี้
เออ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
แล้ว เออ
เออ
แล้วถ้า
ก็ทุกคน
รอดู
on
คิดยังไงกับ MV นี้นะก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะแล้วก็เรา
ใช่
เออ
เดาถูกไหมล่ะ
ก็ยังไม่รู้ทุกคนก็บอกว่ายังไม่รู้เราดูเหมือน
ก็ เรา ไม่
ไม่รู้
กัน
แล้ว
ว่าเขาพูดอะไรด้วยซ้ำ
ก็ทุกคนเดาว่ายังไง
เออ
เอออุ้ยอุ้ยเอาแล้วสุดท้าย
โอเคค่ะ
ฉันก็ต้องเจ็บ โอ้ยตาย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออ
คือโอเคก็เดี๋ยวรอดูใจซ่อนรัก EP 1ก็ ดีที่จะได้ดูเร็วๆนี้แล้ว
ใช
ใช
นะคะวันที่ 24
่
่
นี้นะคะ
ถ้าดูว่าเขาพูดถ้าใครดูว่าเขาพูดอะไรก็บอกหน่อย
ต้อง
ไม่จบ
เพื่อเราจะไปปฏิบัติต่อ
รอดูว่า
เราไม่จบ
ที่เราอ่านปากมันถูกบ้างไหมก็รอ
นะ
เออผิดหมดเลยค่ะพี่พี่
ดูนะ โอเคเราดูใจซ่อนรักนะคะวันที่24นี้
เออ อืมค่ะ
วันจันทร์นะคะเวลา4 ทุ่มตรงทางช่อง3 นะแล้วก็ย้อนหลังทาง
ใช่
Netflix นะคะวันที่ 25 แล้วก็มีทั้งทางช่องแอปพลิเคชันของช่อง 3 ด้วย
ถูกต้องอืม อ่าช่องสาม
อืม
เออ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราทำเรียกได้ไหมยังไงก็เดี๋ยวรอติดตาม
อยากทำจังเลยทุกคน
โนอยากทำมา
ทุกคนอยากดูไหมคะ
พี่ขอให้ทำได้
ฝากส่งเรื่องไปหน่อยค่ะทุกคน
ฝาก ส่งเรื่องถึงช่องด้วยนะคะว่า
คือเราอยากตีกันนะคะทุกคน
อยากดูมากอยากดู
ใช่ขอให้ได้ทำละกันแล้วก็รอติดตามนะคะฝาก
เนาะ
Thai GL จะมาได้ยังไว้ทุกช่องทางเลยนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สุดท้ายฉันก็ต้องเจ็บ
ถ้าฉันก็ต้อง
รักก็ต้องคอยเก็บ
คอยเก็บ
แต่จะได้ว่าทำไม่ได
เก็บพวกเราแหละเก็บพวกเรา
เราก็ทำไม่ได้
้